สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแพรวในหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ที่คุณครูแพรวเล่านิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ให้เด็กๆฟัง วันนี้คุณครูแพรวจะพาเด็กๆขึ้นไปสำรวจบนปราสาทของเจ้ายักษ์นั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมว่าแจ็คทำยังไงถึงจะขึ้นไปสำรวจบนปราสาทของยักษ์ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ แจ็คปีนต้นถั่วยักษ์ขึ้นไปสำรวจบนปราสาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูแพรวจะพาเด็กๆมาปลูกต้นถั่ววิเศษกันเลย และนอกจากเด็กๆจะได้ปลูกต้นถั่ววิเศษนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์กันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คุณครูแพรวจะตกแต่งปราสาทของยักษ์ค่ะ โดยที่คุณครูแพรวนะคะจะใช้สีไม้ในการตกแต่งนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วทำไปพร้อมกับคุณครูแพรวเลยนะคะ เด็กๆคะ ปราสาทของคุณครูแพรวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยขั้นตอนที่สองของเรา คุณครูนะคะจะให้เด็กใช้กรรไกรในการตัดปราสาทออกมานั่นเองค่ะ แต่เด็กๆคะเด็กๆสังเกตเห็นไหม ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างปราสาทตรงนี้ เด็กๆไม่ต้องระบายสีนะคะ อ่าเด็กๆใช้กรรไกรตัดเลยนะ ตัดให้เป็นรูปปราสาทเลยนะคะเด็กๆ ปราสาทของคุณครูแพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยขั้นตอนที่สามของเรานะคะ คุณครูจะให้เด็กนะคะ ใช้สำลีอันนี้เด็กแกะสำลีออกมาเลยค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีทิชชู่กับสำลีนะคะวางไว้ก่อน คุณครูแพรวจะใช้สำลีนะคะเด็กๆสังเกตดูนะสำลีเราจะเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะอันนี้เด็กจะต้องฉีกสำลีออกเบาๆบางๆแบบนี้นะ ค่อยๆฉีกออกมานะคะ เป็นแบบนี้นะ เด็กๆลองทายซิว่าสำลีคุณครูแพรวจะมาทำเป็นอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูแพรวจะเอาสำลีนั้นมาทำเป็นก้อนเมฆค่ะ โดยก้อนเมฆนะคะจะติดอยู่ข้างล่างปราสาท เรานะคะจะใช้กาวทาตรงสี่เหลี่ยมข้างล่างปราสาทตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้สำลีนะคะ ติดลงไปเลย แล้วเราจะใช้กาวในการติดนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้นิ้วกลาง นิ้วที่ไม่ได้ใช้หยิบจับสิ่งของนะคะ แตะกาวนะคะ แล้วก็ทาบนสี่เหลี่ยมของเราเลยค่ะ สี่เหลี่ยมข้างล่างปราสาทนะ คุณครูแพรทาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเลยคุณครูแพรจะใช้ สำลีในการติดนะคะ ติดข้างล่างเด็กเด็กหยิบมาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็จะติดลงไปแบบนี้เลย เด็กๆคะปราสาทของคุณครูแพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนอยู่บนท้องฟ้าหรือยังคะ อ่าเหมือนลอยบนท้องฟ้าใช่ไหมต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ของเรานะคะ เป็นขั้นตอนการปลูกต้นถั่วของเรานั่นเอง เราจะใช้แก้วนี้นะคะ แก้วพลาสติกของเรา แล้วก็คุณครูนะคะจะให้เด็กใช้ ไม้ลูกชิ้นก่อนเลย แล้วก็จะใช้เทปกาวหรือเทปใสที่เด็กมีนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ติดไม้ลูกชิ้นเข้ากับแก้วก่อนค่ะ ใช้ทั้งสองไม้เลยนะคะไม้ที่หนึ่งถ้าเด็กๆติดแล้ว ไม้ที่สองของเราเนี่ยเราจะให้อยู่ตรงข้าม กับไม้ที่หนึ่งของเรานะคะอาจะติดตรงข้ามกับไม้ที่หนึ่งของเรานะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จะใช้ที่แหลมๆนะคะ ลงมา เรามาติดเทปใส่ก่อนเลย เรียบร้อยแล้วของเรา คุณครูจะใช้ทิชชู่นะคะ คุณครูก็จะวาง ลงไป ในถ้วยในแก้วของเราเลย แบบนี้นะคะเด็กๆวางลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่สังเกตดูนะ แล้วคุณครูนะคะก็จะใช้กระบอกฉีดน้ำนั้นพรมน้ำลงไปเลยค่ะ พรมลงไปเลยนะ ฉีดลงไปเลยนะคะ ให้ชุ่มฉ่ำเลย ให้ชุ่มฉ่ำเลยนะ ให้ที่ชู่ชุ่มชุ่มน้ำไว้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เม็ดถั่วของเราที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ เราจะหยิบขึ้นมาจากน้ำนะ หรือว่าเด็กๆออกจากน้ำก่อนก็ได้นะคะ มาวางไว้บน นี่ทิชชู่ของเรา วางให้กระจายกระจายนะคะเด็กๆ ไม่ต้องชิดกันมากนะคะ เผื่อที่มันจะเจริญเติบโตขึ้นมานะ นี่ของครูได้แล้ว เด็กๆคะคุณครูก็จะวางเมล็ดถั่วเขียวไว้ให้กระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะ ไม่ค่อยไม่ให้ชิดกันมากนะคะ เดี๋ยวเวลาเจริญเติบโตจะเบียดกันได้นะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยเราจะใช้ทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ วางทับลงไปเลยค่ะ ปิดถั่วเขียวของเราไว้เลยนะ วางปิดไว้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะเด็กๆแล้วครูแพรนะคะก็จะฉีดน้ำลงไปในทิชชู่ให้ชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมเลยนะ ขั้นตอนการปลูกถั่วเขียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายของเรานั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ปราสาทของเรา เราจะติดปราสาทไว้บนไม้แบบนี้นะคะเด็กๆ เพื่อเวลาที่ต้นถั่วเจริญเติบโตขึ้นมา จะได้ขึ้นไปสำรวจปราสาทได้อะนี่นะคะเราจะใช้เทปใสหรือเทปกาวเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เด็กมีนะในการติดนะคะ หรือถ้าใครไม่มีสามารถใช้กาวติดได้นะคะ อ่ะคุณแพรก็จะตัดออกมา เป็นไงคะเด็กๆ ปราสาทของคุณแพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อต้นถั่วเจริญเติบโตขึ้นมา เราก็จะได้ขึ้นไปสำรวจบนปราสาทของยักษ์นั่นเอง ของคุณครูแพรเสร็จแล้วแล้วของเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยัง ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย